สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง CBR 650 แทบจะว่าเต็มระบบเลยก็ได้ เพราะผมจะเปลี่ยนจะใส่ทั้ง น้ำมัน หัวเชื้อน้ำมัน แล้วก็ ล้างน้ำมันเครื่อง แล้วก็หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลย อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีก๊อกแก๊ก1ตัว ก็หัวน็อต หัวขันบล็อก 901 65 มิล แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ไว้ขันน็อตเหมือนกัน ขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 12 มิล เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย เรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนเลย ผมจะใช้เป็นบล็อก 12 มิลเพื่อขันรูน้ำมัน ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยบล็อกอยู่ตรงนี้ ก็ใส่เข้าไปก็หมุนออก พอเริ่มหมุนออกแล้วก็เนี่ยคลายค่อยๆคลายเดี๋ยวน้ำมันมันจะพุ่งออกมา ก็ เททิ้งไว้แบบนี้จนน้ำมันเครื่องออกหมดประมาณ5นาที ปล่อยมันทิ้งไว้แบบนี้ครับ อ๋อ แล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง หัวแหวนตรงนี้ศูนย์ Honda มีลูกศูนย์นะครับ แนะนำให้ซื้อใหม่แค่15 บาท เปลี่ยนทุกครั้งให้ซื้อตลอดครับ ของผมพกมาแต่ไม่ได้ออกมา เดี๋ยวเราไปเจอกันหลังจากน้ำมันเครื่องหมดนะครับ ก็หลังจากที่น้ำมันเครื่องเราใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาไส้กรองน้ำมันเครื่องออกกันเลย ก็ผมจะใส่บล็อก 901 เข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ต่อก๊อกแก๊ก เข้าไป ก็หมุนออก ค่อยๆหมุนครับ ระวังแทงแตก ก็ตอนนี้น้ำมันเต็มบ้านนะครับ เราก็ขยับถังมาก่อน น้ำมันเต็ม แล้วก็ค่อยๆหมุนต่อ ค่อยๆนะครับ ระวังโดนพวกสาย ก็เลอะหน่อยเราจะได้ตัวแผ่นกรองออกมาแล้ว ลืมบอกไปว่าแหวน ที่ผมสั่งซื้อมาจากศูนย์ Honda ก็แกะเลย แนะนำให้เปลี่ยนแหวนใหม่ทุกครั้ง แต่ถ้าแหวนยังดีอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ก็จะแบบนี้อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ตอนจะถ่ายน้ำมันเครื่อง ผม ไม่ได้ใส่ตัวนี้ลงไปก่อน จะถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวรอบหน้า ถ้าผมได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกรอบเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดู ตัวนี้ช่วยล้างน้ำมันเครื่อง ต้องหมุนไปพอนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้บล็อกช่วย เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ ใส่น้ำมันเลย ตรง ก็คือมีตรงนี้ให้ดึงค่อยๆดึงนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เราก็เปิดฝาตรงนี้ เราก็จะมีตัวล็อกมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็เปิดออก น้ำมันเครื่องตัวนี้จะเป็นสีออกสีแดงๆกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเทลงไป แล้วก็เราก็เทขอบด้วย รอน้ำมันเครื่องเต็มก่อน แล้วก็ชุบน้ำมันกับขอบโอริงนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราหมุนเข้าตอนหมุนกลับเข้าก็ระวังหน่อย เพราะว่า มันจะโดนสายไฟของรถ เดี๋ยวเราค่อยๆประกอบ วางไว้ก่อนนะครับ โอเค เราก็ประกอบเข้าแก๊ส ถ้าแนะนำผมแนะนำให้ค่อยๆใส่ไปก่อนระวังหกนะ พอดีว่ามันมีน้ำมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นไป ค่อยๆขัน เป็นไร ค่อยๆหมุนนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะหก พอมันเริ่มอยู่ที่แล้วก็เรา มาใช้บล็อก 901 หมุนกัน นี่เลย ตอนนี้ก็แน่นละ โอเค ถึงคิวของบล็อกเราแล้ว นี่ครับก็ค่อยๆหมุนไป อย่าลืม เปิดเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆ ระวังอย่าแน่นเกินครับเดี๋ยวเครื่องมันจะแตกนะ โอเคเราก็ถอดไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นบล็อก 12 มิล เรามาขันตัวนี้กันเลย เราค่อยๆหามุมแล้วก็ ค่อยๆขันครับอย่าแน่นเกินเดี๋ยวแทงมันจะแตกเสียค่าซ่อมเยอะกว่าเดิม ตึ๊บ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 ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องกันเลยไปเช็คน้ำมันเครื่องกันต่อ น้ำมันเครื่องก่อนเลยแล้วก็มาหมุน ก็เตรียมผ้านะครับแล้วก็หมุน ดูเข็มเช็คน้ำมันเครื่อง ออกมาก่อน ค่อยๆหมุนระวังเลอะ แล้วเรามาเช็ดก่อนรอบนึงเช็ดให้สะอาด โอเค ก็วิธีการดูง่ายๆเติมน้ำมันเครื่องนะครับให้ดูที่ขีด2ให้น้ำมันเครื่องถึงขีด2แล้วก็พอครับผม เดี๋ยวเรามาเติมกันเลย สิ่งที่ลืมไม่ได้คือกลวยนะครับ กลวยผมยาวหน่อย ชอบยาวๆ เพราะนี่น้ำมันแล้วก็ค่อยๆเทลงไปขวดแรกไม่ต้องห่วง ใส่ไปให้หมดเลย สีมันของเขาก็จะออกสีแดงๆแบบนี้ เขาเรียกหมูตุ๋นน้ำแดง แล้วอีกอันหนึ่ง ของผมรวมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน ไส้กรองก็ประมาณ 2.6 ลิตร ก็แกะอีกอันเลยเดี๋ยวอีกอันที่เหลือเราค่อยมาใส่เพิ่มก็ใส่เข้าไปอีก ก็เราก็ปิดได้เลยนะครับถ้าเราใส่พอแล้วถ้าเราเช็คเรียบร้อยวิธีเช็คก็คือดึงไม้ออกมาเช็ค ตามที่บอกไปข้างต้นเลยพอเราเช็คเสร็จแล้วก็ปิด แต่ผมมีหัวเชื้อในหัวเชื้อก็คือน้ำมัน2ลิตรขึ้นไปให้ใส่20มิลลิลิตร20มิลลิลิตรก็คือหมดหลอดเลยเดี๋ยวผมใส่ทั้งหมดหลอดเลย ก็แกะ เวลาใครใส่หัวเชื้อตัวนี้ครับไม่ต้องตกใจนะครับเวลามันน้ำมันจะออกสีดำๆไม่ต้องไปตกใจแบบว่าน้ำมันเราสีแดงแล้วก็พอเราใส่หัวเชื้อไปปุ๊บเอ้ยน้ำมันทำไมสีดำไม่ใช่เพราะว่ามันหัวเชื้อเป็นสีดำครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปทำให้น้ำมันของเรากลายเป็นสีดำไปด้วย ก็เหมือนเดิมครับค่อยๆใส่จะใส่แบบนี้ก็ได้แต่ก็ค่อยๆนะ ค่อยๆบีบเข้าไป เอาให้หมดเอาให้หมดค่อยๆ โอเคของผมก็ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ปิดไปได้เลย ก็ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวเวลาถอดจะได้ถอดไม่ยาก โอเค เราใส่เสร็จหมดเรียบร้อยเราก็ปิดฝาน้ำมันที่เหลือแล้วเราลองมาสตาร์ทรถสตาร์ทรถรอบเบาไม่ต้องบิดไม่ต้องเร่งครับทิ้งไว้ประมาณ5 นาที ไปเดี๋ยวลองสตาร์ทรถ สตาร์ทรถ ก็สำหรับคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีเพียงเท่านี้เพราะว่าคลิปนี้ผมลืมเติมตัวนี้ไปล้างน้ำมันเครื่องด้วยครับเดี๋ยวไว้ EP ต่อไปเดี๋ยวมาสอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ ก็เดี๋ยวเดินรอบรถทิ้งไว้สัก5 นาที สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย